สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งนะครับแล้วก็กลับมาพบกับ Dragon Ball Super After อีกหนึ่งครั้งนะครับและแน่นอนแหละว่าอันนี้นะครับเป็นจักรวาล fan-made ไม่เกี่ยวกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลย ซึ่งเนื้อเรื่องนะครับจะดำเนินนะครับเป็นเหตุการณ์นะครับใน Dragon Ball Super ใครที่ยังไม่ได้รับชมตอนที่1นะครับสามารถเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว โดยเหตุการณ์คร่าวๆจากตอนที่แล้วจักรวาลที่6นะครับกำลังเกิดภัยร้าย เมื่อเจ้าบีทนะครับกำลังตามหาดราก้อนบอลและคาเบะนะครับจะต้องไปช่วยเหลือนะครับเพื่อนๆของเขาที่ยังอยู่ที่ดาวโลกอยู่ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร และถ้าคาเบะสู้ไม่ได้แล้วเขาจะไปขอความช่วยเหลือจากเบจิต้าอาจารย์ของเขาในจักรวาลที่ 7 หรือไม่เราไปรับชมความสนุกเหล่านี้ต่อกันเลย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ และทาง Facebook Fanpage นะครับสามารถกดติดตามได้เลยและกด See First เพื่อแจ้งเตือนนะครับอัปเดตข่าวสารต่างๆในนั้นได้เลย หลังจากที่คาเบะทราบว่าเพื่อนของเขาที่อยู่ที่โลกณตอนนี้กำลังตกอยู่ในภัยอันตราย จากภัยรุกรานนะครับของเจ้าบีทเหตุการณ์ถูกตัดมาที่จักรวาลที่ 7 ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะยังไม่ทราบแหละครับว่าจักรวาลคู่ขนานของพวกเขาที่เป็นเพื่อนใกล้ชิดตอนนี้กำลังตกอยู่ในภัยอันตรายเหตุการณ์ถูกตัดมาที่ป่าแห่งหนึ่งในจักรวาลที่ 7 ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกโกคูนะครับพวกเขากำลังแคมปิ้งกินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อยเลย นี่คุณดินเราจำแทบไม่ได้เลยว่าเราเนี่ยไม่ได้มาแคมปิ้งแบบนี้นานมากแค่ไหนแล้ว ก็จริงของนายนะโกคูรู้สึกว่าเราไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้ว รู้สึกว่าครั้งล่าสุดที่พวกเรามาเนี่ยก็หลังจากที่พวกเราเนี่ยไปต่อสู้ที่ดาวนาเมกมันนานมากเลยล่ะในตอนนั้น ทางด้านโกฮังที่กำลังทำอาหารอยู่เขานะครับได้พูดเสริมขึ้นมา จริงด้วยครับคุณคุริลินพูดถึงตอนนั้นแล้วผมยังคิดถึงอยู่เลย แต่ว่าครั้งล่าสุดที่เรามาที่นี่ก็เหนื่อยใช่เล่นเลยนะครับยังจำกันได้ไหมที่เจ้าคูลเลอร์พี่ชายของฟรีเซอร์มันมาบุกแล้วก็มาโจมตีพวกเราที่นี่ ผมยังจำได้ดีเลย เราเกือบเอาตัวไม่รอดกันนะครับ จริงด้วยสิถ้าพูดถึงเจ้าคูลเลอร์แล้วข้าก็จำเจ้านั่นไม่ได้เลย ตั้งแต่พบหน้ามันมา มันไม่ได้อยู่ในความทรงจำข้าเลย พูดแล้วขำจริง ๆ เดี๋ยวก่อนสิก็น่าเหลือเชื่อจริง ๆ นั่นแหละ ในตอนนั้นพวกเราเนี่ยเกือบเอาตัวไม่รอดกันเลยนะ เกือบตายกันทั้งหมดเลย แต่เราโชคดีที่มีโกคูอยู่ที่นี่ยังไงล่ะ ถึงแม้ตอนนี้เจ้านั่นจะโผล่มาใหม่ เรายังมีโกคูที่เป็นซูเปอร์ไซย่าบลูในการต่อกรเจ้านั่นอยู่ ถึงเจ้านั่นจะมาเดินเล่นอยู่ในสวนแห่งนี้ยังไงโกคูที่เป็นร่างบลูจัดการได้อย่างสบายบลือเลย ทางด้านโกฮังจึงพูดเสริมขึ้นมา แต่ว่าคุณคุริดินครับ ผมคิดว่าหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนนี้จะดีกว่านะครับ เรามาแคมปิ้งกันนะครับคุณคุริดิน จะว่าไปแล้วโกฮัง ถ้าพ่อสู้กับเจ้านั่นใหม่บางทีพ่ออาจจะไม่ชนะเจ้านั่นก็ได้นะ ถ้ามันกลับมามันคงฝึกซ้อมอย่างหนักเลย เพื่อมาต่อสู้กับพ่อโดยระหว่างที่ทุกคนนะครับกำลังพูดคุยกันอย่างสนุกเลยนะครับดูเหมือนว่าเบจิต้ากับยำฉาทั้งสองคนก็กินกันนะครับและก็ไม่ได้สนใจใดๆทั้งสิ้น นี่เจ้าคูริรินการที่แกโกรคูเลอร์ไปมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกเพราะการที่โลกของเรายังไม่แตกสลายไปได้เป็นเพราะว่าบิวต่างหากบิวมันตัดสินใจในการที่ไม่ทำลายล้างโลกนี้ไปเพราะว่าอาหารเพียงเท่านั้นแหละแกควรดีใจตรงนั้นมากกว่าก็จริงอย่างที่นายพูดแฮะเบจิต้าการที่พวกเรารอดมาได้เป็นเพราะว่าอาหารอร่อยๆบนโลกนี้ไงล่ะจริงๆแล้วพวกเราควรชวนคุณวิทย์มาที่นี่นะพอเรารอดพ้นได้เพราะคุณวิทย์ช่วยเราเหมือนกันพวกเราคงต้องให้คุณบูมาเรียกคุณวิทย์มาเหมือนตอนที่เจ้าฟรีเซอร์มาบุกโลกยังไงล่ะจำได้ไหมฉันจำได้เลยว่าตอนนั้นคุณบลูมาเรียกคุณวิสมาแบบง่ายๆเลยทันใดนั้นเองนะครับบลูมาเธอได้เดินมาพอดีก็ใช่นะสิฉันน่ะเหนื่อยแทบตายเลยในการเอาใจวิสกับบิลฉันเรียกเขามาได้เสมอละนี่ไงล่ะเสบียงที่ฉันเตรียมมาให้เขาแต่ฉันก็ไม่รู้นะว่าคุณวิสเนี่ยเขาจะมาได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ยบิลเนี่ยกำลังหลับอยู่แต่ที่ฉันติดต่อคุณวิสไปล่าสุดเขาบอกว่าพวกเราไม่ควรเสี่ยงในการไปปลุกบิลเพราะพวกเราปลุกบิลขึ้นมาบิลอาจจะไม่พอใจและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไปย่อยยับก็เป็นไปได้ จริงๆแล้วเนี่ยคุณวิสไม่ต้องมากับบิลก็ได้นะเขาก็สามารถมาเองได้นี่ทำไมต้องมากับบิลด้วยล่ะแต่โกคูนะครับเขายังพูดไม่ทันจบนะครับดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างกำลังมาหาพวกเขา เป็นคาเบะที่บาดเจ็บอย่างหนักนะครับแล้วก็ถูกท่านไคโอชินนะครับพาตัวมาที่จักรวาลที่ 7 นี้ทุกคนต่างตกใจนะครับเมื่อคนในจักรวาลที่ 6 นะครับมาที่จักรวาลที่ 7 คงเกิดภัยร้ายอย่างแน่นอน ท่านอาจารย์เบจิต้าครับแล้วก็ทุกคนนั่นมันแกเจ้าคาเบะเดี๋ยวก่อนสิคาเบะนายเป็นอะไรไปเดี๋ยวสิพวกนายเป็นไคโอชินจักรวาลที่ 6 มาทำอะไรที่นี่กันรอสักครู่ครับเดี๋ยวผมขอช่วยเหลือคุณคาเบะก่อนละกันทันใดนั้นเองนะครับเขาทำการนะครับฟื้นฟูพลังของคาเบะในทันทีคาเบะเขาฟื้นขึ้นมาจากความเจ็บปวดนะครับจากการถูกโจมตีพลังของเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเขาโกรธสุดขีดและทำการแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าในทันทีบ้าบ้าชะมัดยาก โถเว้ยโคตรเจ็บใจเลยทันใดนั่นเองนะครับเสียงของเบจิต้าได้ดังขึ้นมาทำไมแกถึงทิ้งทุกคนมาที่นี่ล่ะเจ้าคาเบะท่านอาจารย์เบจิต้าครับส่วนพวกแกไม่ต้องตกใจไปหรอกที่เจ้าคาเบะพลังมันเพิ่มขึ้นมันเป็นความสามารถพิเศษของชาวไซย่าชาวไซย่าเมื่อใกล้ตายเพียงใดแล้วเมื่อถูกฟื้นฟูพลังขึ้นมามันจะกลับมาแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองว่าแต่ว่าแกเอาเจ้าอ้วนที่ไหนมาด้วยล่ะ ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณเบจิต้าแต่นี่คือท่านไดไคโอชินครับว่าแต่ว่าคาเบะคุงถูกใครทำร้ายมาและเธอมาทำไมที่นี่กันล่ะได้ครับในฐานะที่ผมเป็นไดไคโอชินเดี๋ยวผมขออธิบายเองครับแต่คาเบะได้พูดสวนออกมาท่านไดไคโอชินครับได้โปรดให้ผมอธิบายแก่ทุกคนเองแล้วกันนะครับอาจารย์เบจิต้าจำได้ไหมครับตั้งแต่ท่านบิลได้ขอพรจากซูเปอร์ดราก้อนบอลทำให้จักรวาลของผมดาวของโลกเหมือนกับดาวของอาจารย์เลยล่ะครับและดูเหมือนว่าไม่ใช่เพียงแค่โลกเท่านั้นที่ถูกฟื้นฟูกลับมาแต่ดูเหมือนว่าดราก้อนบอลที่อยู่ในดาวดวงนี้เมื่ออดีตการที่ผ่านมาก็ถูกฟื้นฟูขึ้นมาด้วยเช่นกันครับโดยคาเบะได้เล่าเหตุการณ์นะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรกันบ้างนะครับที่ดาวโลกของจักรวาลที่ 6 โดยนิจินที่มีหน้าตาคล้ายกับโกคูนะครับดูเหมือนว่าเขาจะสัมผัสพลังบางอย่างได้บ้าไปแล้วตัวอะไรมันกำลังลงมา พี่ชายครับได้ยินที่ผมพูดไหมครับดูเหมือนว่ามีพลังขี้มหาศาลเหมือนปีศาจเลยครับกำลังมุ่งหน้ามาที่ตรงนี้จริงด้วยนิจินพี่ก็รู้สึกได้ว่ามีพลังมหาศาลที่น่ากลัวกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเราจริงด้วยพลังมหาศาลนั้นกำลังมุ่งหน้ามาที่โลกนี้ด้วยล่ะนี่พวกเรามันกำลังมาแล้วเตรียมตัวให้เร็วที่สุดเดี๋ยวก่อนสิทำไมมันมุ่งหน้าไปตรงนั้นทำไมไม่มาลงที่เราล่ะช่างมันก่อนเถอะเราต้องรีบมุ่งหน้าไปหามันแล้วก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปหามันจงสำรวจให้ดีก่อนก่อนที่จะทำอะไรเพราะเราก็ไม่รู้เลยว่าจะมีภัยร้ายอะไรหรือเปล่าที่มาโจมตีพวกเราโดยชาวไซย่าทั้ง3คนก็แอบมองยานอวกาศของบลีชอยู่นะครับที่ลงจอดที่โลกและเหล่าบรรดาลูกน้องของบลีชหลายคนเลยนะครับมุ่งหน้าออกมานะครับจากยานอวกาศลำนั้นมีคนออกมาจากยานนั้นเต็มเลยว่ะว่าแต่ว่าเจ้าพวกนั้นมันกำลังไปไหนกันน่ะเต็มโลกไปหมดเลยและพลังมหาศาลฉันสัมผัสได้เลยมันอยู่ตรงหน้ายานลำนั้นแต่ว่าพลังของเจ้านั่นยังน้อยนิดมากเลยเมื่อเทียบกับคนที่อยู่ในยานลำนั้นมันคืออะไรกันวะเนี่ยเหมือนตอนนี้ไม่มีคนจะออกมาแล้วแต่ว่าพลังของเจ้านั่นทั้งสองคนมันพลังหลัก500,000เลยนะแต่ทันใดนั่นเองนะครับดูเหมือนว่ามีเสียงประหลาดได้อยู่ด้านหลังนะครับของพวกเขาทั้ง3คนโอ้ มีชาวไซย่าผู้น่ารักทั้ง3คนอยู่ตรงนี้ด้วยแฮะเป็นไงล่ะเหนื่อยไหมที่ต้องหลบซ่อนอยู่ตรงนี้กันทั้ง3คนรีบกระโจนหนีจากลูกน้องของบลีชในทันทีเฮ้ยบ้าไปแล้วเจ้านั่นมาอยู่ด้านหลังของเราตอนไหนกันถ้าพวกแกไม่อยากจะตายคาที่อยู่ตรงนี้พวกแกจงฟังสิ่งที่ข้ากำลังจะพูดละกันแกต้องการอะไรไอ้เจ้าฆาตกรต้องการงั้นหรอพวกแกรู้จักดราก้อนบอลกันบ้างไหมทั้ง3คนถึงกับตกใจเลยแหละครับเมื่อเจ้านี่นะครับต้องการตามหาดราก้อนบอล พวกเราไม่รู้จักหรอกดราก้อนบอลพวกแกหาไม่เจอกันหรอกอะไรกันแกเป็นพวกลิงกังที่โง่เง่าเต่าตุ่นและไม่รู้อะไรเลยจริงหรือเปล่านี่พวกแกคิดว่าข้าเนี่ยเป็นเด็กน้อยหอยสังหรือไงถึงไม่รู้อะไรเลยหรือถึงแกจะมาหลอกข้าได้ง่ายๆขนาดนี้อะไรกันพวกเราไม่รู้หรอกที่แกพูดมันหมายความว่าอะไรก็หมายความว่าพวกเราจะกำจัดผู้คนบนโลกใบนี้และทำความสะอาดโลกใบนี้ให้ย่อยยับไงล่ะพวกเราจะ Big Cleaning Day ให้กับโลกใบนี้ทีเดียวปรึดเลยทางด้านนิจินเขาโกรธสุดขีดเขาเบ่งพลังนะครับและเขามุ่งหน้าไปโจมตีใส่เจ้าปีศาจร้ายในทันทีทางด้านลูกน้องของบลีชนะครับตกใจในพลังและความเร็วนะครับของนิจินนะครับเพราะว่าเจ้านิจินเนี่ยมีพลังที่มหาศาลนะครับที่พุ่งออกมาจากสเกลเตอร์ที่วัดได้ก่อนหน้านี้ทางด้านนิจินทำการต่อยลูกน้องของบลีชแต่ว่ามันสามารถบล็อกไว้ได้อย่างง่ายดาย นิจินนะครับพยายามต่อยลูกน้องของบลีชนะครับแต่ว่ามันสามารถหลบได้ทุกกระบวนท่าเลย อะไรกันเจ้าลิงกังต่อยข้าไม่โดนเลยสักหมัดเลยหรือไงความเร็วของแกมีเท่านี้หรอต่อยมาสิต่อยมาอีกคิดว่าจะโดนข้าบ้างหรือเปล่านี่จินเขาโกรธสุดขีดนะครับหุบปากซะไอ้เจ้าโง่แต่ทันใดนั้นเองนะครับเขาดันถูกลูกน้องของบลีชนะครับต่อยสวนกลับไปอย่างเต็มแรง และแน่นอนแหละครับว่านิจินนะครับเขาถูกต่อยหมัดเดียวและหลับไปนะครับกลางอากาศเลย เอาแล้วล่ะครับเหล่าบรรดาชาวไซย่าจักรวาลที่ 6 นะครับจะสามารถจัดการเหล่าบรรดาลูกน้องของบลีทได้หรือไม่ และคาเบะที่ไปขอความช่วยเหลือนะครับจากคนจักรวาลที่ 7 พวกเขาจะช่วยเหลือหรือไม่ และถ้าหากช่วยเหลือแล้วนะครับพวกเขาจะทำยังไงล่ะจะมาช่วยหรือเปล่านะครับอันนี้แหละน่าสนุกแน่นอน ในตอนหน้าๆนะครับความจริงทุกอย่างนะครับมันก็จะถูกเปิดเผยมากยิ่งขึ้นนะครับและเราจะได้เห็นความเท่ของเบจิต้านะครับของโกคูนะครับแน่นอนแหละครับว่าเรื่องพวกนี้นะก็จะต้องถูกพิสูจน์ในตอนต่อๆไป และสำหรับคลิปนี้นะครับก็ย้ำแล้วกันนะครับว่าเป็น fan-made นะครับก็ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากนะครับบางอย่างเลยเนี่ยเขาก็ใส่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็ดูเพื่อความสนุกความมันแล้วกันนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ หรือไม่ได้รับชมตอนที่1นะครับสามารถเลื่อนไปใต้ description นี้ได้เลย ผมแปะไว้ให้เลยนะครับตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันนะครับแน่นอนเลยว่าตอนนี้มัน 2 ตอนใช่ไหมแต่ถ้าอนาคตนะครับมันก็จะเพิ่มตอนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถดูได้เลยนะครับใต้ description นี้เลย แล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview ไปกดติดตามด้วย YouTube กด Subscribe กดกระดิ่ง และอย่าลืมนะเวลากดกระดิ่งเนี่ยให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะ หากไม่กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆ มันจะไม่แจ้งเตือนนะสิอย่าลืมแล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ